สวัสดีครับ มาพ้อกับสไตล์ธนากรคือเก่านะครับเนาะ ก็ไม่มีอะไร มีเหมือนเดิมเมื่อวานนี่นะครับ ออก VIP นะครับ ออกเต็มๆนะครับ 91 นะครับเนาะของ VIP เมื่อวานนี้เนาะ ที่ให้ไปนะครับมี 8191 นะครับเนาะ แล้วก็ 11 นะครับ ก็ออก 91 เต็มเต็มเลยนะครับ นี่แหละคือฮานอยของ ช่องสไตล์ธนากรนะครับนะ ก็วันนี้นะครับ เหมือนเก่าเหมือนเดิมนะครับ ที่จะเข้ามานะครับ ในจุดนี้นะครับก็คือวันที่ 25 นะครับธันวาคมนะครับ ใกล้ปีใหม่แล้วก็ใครเดินทางก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับ ถ้าใครกลับมาบ้านนะครับ ตอนนี้โควิดกำลังมาอีกเหมือนเดิมนะครับ ขอให้ระวังตัวด้วยนะครับ ผมการ์ดอย่าตกนะครับ เป็นห่วงแฟนคลับทุกทุกท่านนะครับ ความปรารถนาดีจากสไตล์ธนากรนะครับนะรักแฟนคลับทุกทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ เราสองคนได้มาเจอกันนะครับ ก็จะมีอะไรดีๆขึ้นมาทุกครั้งนะครับเนาะ ถ้าได้เข้ากล้องคู่กันทีไรนะครับ แฟนคลับจะได้เฮนะครับ จะได้มีโชคมีลาภ ทุกคนนะครับเนาะ ถ้าจะเน้นนะครับ ขอให้เน้น ปกตินะครับกับ VIP นะครับ ช่วงนี้มันจะเข้า VIP กับปกตินะปกตินะครับผมนะครับ แต่ พิเศษนั้นก็ ลดลงหน่อยนะครับเนาะ ลดลงหน่อยนะครับ ถ้าใครจะเล่นพิเศษด้วยนะครับนะ ก็จะมีนะครับ เดี๋ยวจะบอกเลยนะครับว่ามีตัวไหนบ้างนะครับสำหรับ สไตล์ธนากรนะครับ ฮานอยวันนี้นะครับฮานอยวันนี้จะมี30นะครับ ให้จดไว้นะครับ31นะครับ10นะครับ32นะครับ34นะครับ แล้วก็41นะครับ นี่แหละครับคือ ฮานอยวันนี้วันที่25นะครับ อย่าลืมนะครับ มันจะมี ส่วนมาก มันจะเข้านะที่สังเกตเข้านะมันจะเข้า V นะครับ มันจะเข้า V แล้วก็บางทีก็ ปกตินะครับนะ บางทีก็จะเข้า พิเศษนะครับ ช่วงนี้ไม่รู้ว่า มันจะเข้านอยไหนนะครับเนาะ นะครับ ก็ ให้พิจารณานะสำหรับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ ให้พิจารณานะครับผมนะครับ ขอให้พิจารณาว่า ถ้า เน้นตัวนี้ หนักน้อยนั้น ก็แล้วแต่ดุลพินิจของ แฟนคลับนะครับผมของพี่น้อง ช่องของสไตล์ธนากรนะครับถ้าใครเข้ามาดูจะมีโชคมีลาภกันทุกท่านนะครับนะเมื่อวานนี้เต็มๆนะครับ91นะครับเนาะของ VIP นะครับเนาะ และจะบอกอีกทีหนึ่งว่ามีตัวไหนบ้างนะครับ อีกสักพักนะครับ เราก็มา คุยกันเรื่อง หวยนะครับหวยใหญ่ของน้องบูมที่ปล่อยออกไปนะครับน้องบูมชี้นะครับ วันที่1 มกรานะครับนี่ครับ ไปหาน้องบูมเมื่อวานนี้นะครับแล้วเมื่อน้องบูมก็โอเคนะครับให้มา ตัวเด็ดๆมาเลยนะครับถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปของน้องบูมนะครับให้เข้าไปดูคลิปน้องบูมนะครับเพื่อจะได้ซื้อทันนะครับเดี๋ยวอีกไม่กี่วันเดี๋ยวผมก็จะไปหาน้องบูมว่าน้องบูมจับลอตเตอรี่ได้ตัวไหนนะครับก็คอยไปดูด้วยกันนะครับผม สำหรับฮานอย ท่านที่เข้ามาที่ยัง ไม่ได้ฟังนะครับยังไม่ได้ฟังก็โอเค บางคนก็กดข้ามก็มีนะครับก็จะบอกไปเรื่อยๆนะครับจะบอกไปเรื่อยๆก็มีนะครับ30นะครับ31นะครับ10นะครับ32นะครับ34แล้วก็41นะครับนี่แหละครับขอให้โชคให้หมานนะครับสำหรับเย็นวันนี้ วัน ศุกร์นะครับวันศุกร์ที่25นะครับเป็นวันดีนะครับอย่าลืมนะครับวันนี้อาจจะได้ เงินเต็มกระเป๋ากันทุกท่านนะครับขอภาวนาให้ออกสัก2หน่อยก็ได้นะครับหน่อยไหนก็ได้นะครับนะขอให้ออกทั้ง2หน่อยนะครับ สไตล์ธนากรเอาใจช่วยแฟนคลับทุกท่านนะครับกับคุณนรินทร์นะครับผม คุณนรินทร์นี่ก็เข้ามามีโชคมีลาภนะครับมีโชคมีลาภ เพื่อจะมาแบ่งปันนะครับให้ แฟนคลับทุกท่านนะครับ นี่แหละครับโฉมหน้า แฟนสาวของสไตล์ธนากรนะครับนี่ดูเอาดีๆนะครับเนี่ยก็มันไม่มีอะไรมากนะครับก็ขอปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับโรคภัยจะได้มาเยือนนะครับเนาะขอให้มีโชคมีลาภกันทุกท่านนะครับเงินเต็มกระเป๋ากันทุกวันนะครับสำหรับปีใหม่นี้ทำคิดสิ่งไหนก็โอเคขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับ ขอให้ได้แต่สิ่งดีๆนะครับเข้ามาในชีวิตนะครับนะสิ่งไหนไม่ดีก็ปัดเป่าให้มันไปไกลๆจากชีวิตของเรานะครับเนาะ วันนี้ก็เราสองคนนะครับจะ มาแก้งข่าวเพื่อแบ่งปันนะครับแบ่งปันเพื่อ เป็นแนวทางให้แฟนคลับทุกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมในช่องสไตล์ธนากรก็มีแต่คำว่ารวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงกันทุกทุกท่านนะครับผม ก็จะบอกไปเรื่อยๆนะครับว่ามีนะครับ30นะครับ31นะครับ10นะครับ32นะครับ34นะครับ แล้วก็41นะครับนี่ครับอย่าลืมเป็นอันขาดนะสำหรับเย็นนี้นะครับเงินเต็มกระเป๋ากันทุกทุกท่านนะครับขอให้เฮงๆปังๆรวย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 กันทุกๆคนนะครับผม สไตล์ธนากรก็ขออวยพรให้นะครับสำหรับแฟนคลับทุกท่านที่เข้ามา เยี่ยมชม บ้านหลังนี้ครับบ้านหลัง YouTube เป็นบ้านหลัง ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับเนาะอยู่กำลังอยู่พอดีนะครับเนาะบ้านหลัง สไตล์ธนากรนี้ ยังไม่ใหญ่นะครับและก็ไม่เล็กนะครับกำลังพอดีพอดีนะครับสำหรับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับเข้ามาถ้าใครเข้ามาก็มีโชคมีลาภกันทุกท่านนะครับผมนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ฮานอย จะเด็ดนะครับผมว่าจะเด็ดอยู่นะครับวันนี้นะ ถ้าไม่เข้า VIP ก็เข้าปกตินะครับ <laughs> นะครับนะ <laughs> ยิ้มเลยนะครับนะก็เป็นธรรมดานะครับของ หวยรายวันนะครับเนาะหวยรายวันก็เราก็ไปเรื่อยๆนะครับ มีบ้างถูกบ้างผิดบ้างก็ว่ากันไปตามธรรมดานะครับเนาะเพราะว่าเราจะให้ถูกทุกวันมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับเนาะมันจะมีผิดบ้างนั่นแหละครับเป็นบางครั้งบางคราวเนาะจะไม่ผิดบ่อยนะครับ จะผิดบ้างแล้วก็ถูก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 แล้วก็ผิด2-3 วันผิดก็มีนะครับมันก็มีอาทิตย์หนึ่งจะผิดสัก2-3 วันก็มีนะครับไม่รู้ว่ามันจะผิดวันไหนนะครับเนาะ ก็แล้วแต่ คนที่ทำมาก็ขอบคุณมากนะครับคนที่ให้ ฮานอยมานะครับเนาะให้ฮานอยทุกวันนะครับคนที่ยิ้มอยู่นะครับคือคนที่ให้ฮานอยนะครับเนาะก็ขอบคุณมากเด้อนะครับเนาะ ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ สไตล์ธนากรก็มาแก้งข่าวมาแบ่งปันแล้วก็เป็นแนวทางให้แฟนคลับทุกทุกท่านนะครับที่เข้ามานะครับก็ ที่ผมไปที่วัดหนึ่งวัดหนึ่งนะครับผมไปมา ตรงที่ผมไปเคยขอพรได้ทุกอย่างนะครับพอดีผมให้แฟนผมไปขอพรนะครับแล้วก็ไปเขย่าเซียมซีเดี๋ยวก็ไปดูด้วยกันเลยนะครับว่าได้เลขตัวไหนนะครับเนาะที่ไปเขย่าเซียมซีเมื่อวานนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ อีกสักพักนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับว่า เขย่าเซียมซีได้ตัวไหนผมเคยไปเขย่าออก2 ครั้งนะครับตรงนั้นนะครับนะแล้วมันจะตรงกับเลขน้องบูมไหมครับเลขน้องบูมให้มาแบบไหน แล้วค่อยไปดูกันนะครับว่าได้ตัวไหนนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า มีตัวไหนบ้างก่อนที่ผมจะปิดคลิปนะครับ ในจุดนี้แล้ว จะมีนะครับ30นะครับ 31นะครับ10นะครับ32นะครับ34นะครับ41นะครับนี่แหละครับมี6คู่เหมือนเดิมนะครับวันนี้อาจจะเจ๋งหรือยังไงก็ ดูกันตอนเย็นนะครับนะก็ สำหรับวันนี้นะครับ สไตล์ธนากรก็อย่าลืมบอกว่าเหมือนเดิมนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์ กดติดตามให้สไตล์ธนากรด้วยนะครับถ้าใครเข้ามาดูใหม่ๆนะครับอย่าลืมกดติดตามให้น้องเด้อครับเด้อแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะแจ้งเตือนนะครับแจ้งเตือนขึ้นมานะครับจะได้ท่านจะได้เห็นคลิป คนแรกเลยครับถ้าใครไม่ได้กดนะครับก็นู่นแหละครับบางทีเป็นอาทิตย์นู่นนะครับถึงจะเห็นคลิป นะครับบางคนเลื่อนไปจะดูจะดูจะดูเงี้ยก็ไม่เจอนะครับนอกจากเราจะกดติดตามเท่านั้นนะครับเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้นะครับ ผมสองคนนะครับ กับคุณนรินทร์นะครับจะได้ กล่าวคำว่า สวัสดีครับ